มาทานข้าวกันค่ะ วันนี้นะคะก็จะทานข้าวต้ม เนี่ยนะคะ ข้าวต้มกับเกลือ แล้วก็มีผักเลียงผัดกับไข่ปลากระบอกเค็มทอด แล้วก็นี่ค่ะ ทานกับข้าวต้มได้อร่อย บูดูนะคะ บูดูแห้งจากร้านทิพย์ค่ะ บูดูแห้งนี้นะคะ ก็ผลิตจากเนื้อปลาทูแท้ๆเลยค่ะ แล้วก็มีตะไคร้ ใบมะกรูด หอม กระเทียม พริกสดนะคะ น้ำมะนาวสะอาดถูกหลักอนามัยนะคะ บูดูแห้งจากร้านทิพย์ เดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะคะ ว่าเนื้อข้างในเป็นยังไง นี่ค่ะ ก็จะเป็น เนื้อปลานะคะ เนื้อปลาผสมกับบูดู แล้วก็เครื่องปรุงรส แล้วก็สมุนไพรต่างๆค่ะ บูดูแห้งนะคะ รสชาติก็จะอร่อย ไว้ทานกับข้าวสวยหรือว่าข้าวต้มได้เลย นี่นะคะ ก็จะเป็นบูดูแห้ง นี่ทานง่ายพกพาสะดวก นี่ค่ะ นี่นะคะ บูดูแห้ง รสชาติก็จะ เค็มเค็ม เค็มนิดเปรี้ยวหน่อย เผ็ด นิดหน่อยนะคะ กลมกล่อมทานกับข้าวต้มได้อร่อยมาก วันนี้ก็จะทานกับข้าวต้มนะคะ ผักเหลียง ผัดกับไข่ บูดูนี้เป็นอาหารพื้นบ้านทางภาคใต้ของเรานะคะ อร่อย สามารถสั่งซื้อได้ที่ เพจ Facebook ร้านทิพย์นะคะ หรือว่า 0822651353 ไลน์นะคะ ไลน์พิมพ์แอดแล้วก็ร้านทิพย์ RANTIP นะคะ บูดูแห้งจากร้านทิพย์ อร่อยสะอาดถูกหลักอนามัยฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ